ลุงเคนคำคมเล่าเรื่อง นายพรานนั่งร้านในป่าลึก ณ ขอบเขตของป่าดงดำป่าที่ลึก และหนาทึบจนแม้แสงอาทิตย์ ยังแทบลอดผ่านได้น้อย ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมป่าเรียกมันว่าป่าเงียบ เพราะที่นี่ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงสัตว์ และบางคืน แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนจะหายไป พญาคือนายพรานผู้มากประสบการณ์ เขามีอายุราวห้าสิบปีรูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำหยาบกร้าน ดวงตาคมลึกดั่งคนที่เคยผ่านชีวิตมาอย่างโชกโชนพญาเป็นที่นับถือของชาวบ้านเพราะเขาเคยพาผู้คนรอดตายจากการหลงป่าและรู้จักธรรมชาติอย่างลึกซึ้งกว่าคนใด ปีนี้ป่าแปลกไปไม่มีเสียงฝูงกวางไม่มีรอยหมีไม่มีแม้แต่รอยตีนสัตว์เล็ก ชาวบ้านเริ่มพูดถึงสิ่งที่ไม่ใช่สัตว์เดินผ่านหลังบ้านยามค่ำเสียงฝีเท้าหนักเหมือนช้างแต่ไม่มีใครเห็นตัว พญาไม่พูดมากเพียงแค่กล่าวว่า ข้าจะขึ้นนั่งร้านคืนนี้ เขาสร้างนั่งร้านไม้สูงบนต้นไทรใหญ่ที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าตั้งใจจะเฝ้าดูพฤติกรรมสัตว์หรือสิ่งที่ไม่ใช่สัตว์ ให้เห็นกับตา คืนแรก เงียบ คืนที่สองมีเสียงฝีเท้า คืนที่สามเขาเห็นเงาดำใหญ่โตเคลื่อนไหวอยู่ด้านล่างเงานั้นสูงพอๆกับยีราฟเดินสองขาไม่ส่งเสียง พญากำปืนแน่นแต่ไม่ยิง เขารู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ลูกปืนฆ่าได้ ไม่ใช่สัตว์ มันกำลังหาอะไรบางอย่างเขาพึมพำกับตนเอง รุ่งเช้าพญาลงจากนั่งร้านเดินตามรอยเท้าเงานั้นลึก เข้าไปในป่าเขาเจอกับเสาไม้โบราณปักเรียงกันเป็นวงกลมมีกระดูกคนวางอยู่ตรงกลาง สิ่งแปลกคือกระดูกเหล่านั้นไม่เน่าและรอบๆพื้นไม่มีใบไม้ตกแม้แต่ใบเดียว เขาเคยได้ยินจากตาแก่สมัยก่อนว่า กลางป่ามีเขตต้องห้ามเขตที่ผู้เฝ้าจะมาเก็บวิญญาณคนหลง เขาเดินกลับพร้อมเก็บเศษผ้าขาดที่ติดอยู่บนกิ่งไม้ผ้านั้นเป็นของเด็กในหมู่บ้านที่หายไปเมื่อปีที่แล้ว พญากลับมาที่หมู่บ้านและบอกเฒ่าคำผู้เฒ่าผู้เคยอาศัยในป่านั้นตั้งแต่เด็ก เฒ่าคำเล่าเรื่องนางไม้กับยักษ์ย้ายเฝ้าป่าที่กินวิญญาณหลงทางโดยเฉพาะคนที่ทำลายต้นไม้ใหญ่หรือล่าสัตว์โดยไม่ขอขมา พญาถามว่า แล้วข้าทำผิดไหม เฒ่าคำมองเขานิ่งก่อนพูดว่า ผิดหรือไม่ต้องให้ป่าตัดสิน คืนที่ห้าพญากลับไปนั่งร้านอีกครั้งคืนนี้แปลก ลมพัดแรง ทั้งที่ไม่มีเมฆ ไม่มีเสียงนกไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้ตก แล้วเขาก็ได้ยินเสียง ช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงเด็กผู้หญิงร้องเบาๆเหมือนลอยมาในลม พญาคว้าปืนและไฟฉายส่องไปด้านล่าง เงาดำโผล่ขึ้นอีกครั้งคราวนี้ใกล้นั่งร้านแค่ไม่กี่เมตร เขายิงออกไปหนึ่งนัดเสียงดังปัง ทุกอย่างเงียบ เมื่อเขาส่องไฟอีกครั้งเงานั้นหายไปแต่ใต้ต้นไม้มีสิ่งหนึ่งนอนนิ่ง เป็นร่างเด็กผู้หญิงที่หายไปจากหมู่บ้านเมื่อปีก่อน แต่เธอไม่โตเลยใบหน้าซีดขาวเหมือนศพ เขาอุ้มร่างเด็กกลับหมู่บ้านแต่ร่างนั้นกลับละลาย กลายเป็นดินและใบไม้เมื่อผ่านขอบป่า ทั้งหมู่บ้านมาชุมนุมกันที่ลานวัด เฒ่าคำพูดด้วยเสียงแน่น เขาได้ลองของป่าแล้ว และป่าได้ส่งคำตอบกลับมาแล้ว คืนนั้นพญากลับไปที่นั่งร้านอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย เขาไม่พกปืนไม่พกอะไรเลย แค่ยืนมองป่าหลับตาและกล่าวเพียงว่า ข้าขอโทษ รุ่งเช้าพญาหายไป ไม่ทิ้งแม้แต่รอยเท้า เหลือเพียงเสื้อนอกพาดไว้บนนั่งร้านและกิ่งไม้ที่วางเรียงกันเป็นรูปคล้ายดอกบัว หลายปีผ่านไปไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่านั้น อีกแต่ทุกปีเมื่อถึงคืนเดือนหงายคืนหนึ่งชาวบ้าน จะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบหมู่บ้านเหมือนคนเดินตรวจตรา เป็นเสียงของพญาที่ยังเฝ้าป่าอยู่